หน้าที่ของพ่อแม่ครับ เมื่อลูกโตแล้วก็ต้องหาคู่ครอง มอบสมบัติ ให้วิชาความรู้ ลักษณะเช่นนี้ก็เรียกว่าคลุมถุงชน เป็นความพออกพอใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย โดยที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่เคยเห็นหน้าตากันมาก่อน ชีวิตรักก็ต้องเรียนรู้กันเมื่อหลังจากแต่งงานไปแล้วครับเป็นประเพณีสมัยโบราณแต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ณสถานที่ตรงนี้ เขาเรียกว่าสำนักโพงาม ท่านอาจารย์ทองจันทร์หรือโยคีทองจันทร์ เป็นเจ้าสำนักท่านอาจารย์เป็นผู้ที่เจริญธรรมะในวิปัสสนากรรมฐาน เวลาส่วนใหญ่ก็จะนั่งวิปัสสนาแผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านอาจารย์ไม่ต้องการเสียงรบกวนจึงมีป้ายประกาศไว้อย่างเด่นชัดว่าหลังเที่ยงวันแล้วจะไม่ยอมรับแขกหรือปรึกษาธรรมะ แต่วันนี้มีสุภาพบุรุษสองคน เดินทางเข้ามาในสำนักวัดโพงามตอนยามบ่าย 3 โมงซึ่งมันผิดระเบียบของวัด โอ้นายหนูนุ้ยกับนายเท่งนี่เอง หนูนุ้ยเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ รู้ว่ามาผิดเวลาซะแล้ว ท่านอาจารย์นั่งหลับตาภาวนาอย่างสนิท ความเกรงอกเกรงใจก็เลยไม่กล้าปลุกไม่กล้าเรียก หันมาสนทนาหารือกับเท่ง เรือเท่งกูบอกแล้ว มากันเลยวันเจียงอาจารย์แกนั่งวิปัสสนา คอยกลับว่าคอยมาไหม อ๋อ เราเดินมาไกลแล้ว แต่นั้นเดินไกลก็เดินลับ เดี๋ยวนะ ปลุกจะได้กุมารปลุกมา ท่านอาจารย์นั่งวิปัสสนา นี่เตงนี่ตาแกกะลับ กูว่าเราควรกลับกันดีว่าแต่งตอบโลกคอยมาไหม มึงกินอะไรดีหนุ่ยต่างมันไกลเรามาเล่ามาแล้วเล่าไป ห้องเบียร์หน่อยใส่มัน ไอ้เรื่องนั้นกาตุกแต่กูมีกาปลุกอาจารย์ ถ้าเกิดว่าตานกลุกตะวาเดียวเราบาขึ้นวัน ไอ้เรื่องนี้กูรับรองว่าไม่สำคัญมึงปลุกปลั่นกูเขียนจดหมายให้ป้าไปไม่เอาแล้ว สวย เรื่องอื่นได้เด็งกูกับเรื่องปนี้มึงอย่ามาชวนรุ่นกูกรานบ้ากู แล้วมึงกลัวเลยว่าอาจารย์ต้องจันแกเป็นบุคคลวาจาจิต วาจาจิต วาจาจิตเปลือแล่นไรเป็นนั้นนี่ มึงแล่บาจะกี้ได้แล้วที่วัดโพงาม ไอ้พอแกพูดว่าพวกนี้บาเลยแล้วบาทันที นี่เวอนั้นไปตั้งแป้นตาว่าผู้ใดจะมาปรึกษาธรรมะก็ก่อนเวลาเที่ยงวันนี้เวอมันตี 3เหลือแล้ว แน่เจตานังวิปัสสนาเงียบปึด ไอ้นี่เราตูราทำใจตูราไม่ตูรานี่ ไอ้หนุ่ยนี่ทำใจปูดไอ้มึงจะต้องทำตามาบาโยกับกู มึงก็เลยมันความเจ็บกายได้ป่วยในใจแต่กูก็โดดไปภูเก็ตแต่กูก็ต้องลงเรือตับพุด ตั้งแต่กูเจอตัวตั้งภูเก็ตพอตั้งตับพุดกูไม่โจบอกไอ้เราหยุดกูจะปุ่งขี้ ตั้งที่มันก็รู้ว่ากูตีตัวภูเก็ตเลยมันน่ากลัวนี่ไปปวดตองกี้กันภูเก็ตแต่มันเจ็บตับพุด ต้องอยู่นะเจอบาเดิน ความเจ็บกายได้ป่วยใจแม่มึงแต่พอมึงต้องไปโรงหมอหัวรุงแล้วเวลาหลักการที่8ถึงที่4ทำใจมึงแรงปลื้อนี่กาจะรู้ป่ะกูไม่ปลุกนี่ หายนี่กูไม่อะไรมาก ลองแล่นี่มึงแล่ดิแต่คนเรานี่อาจารย์นายป้อนอยู่บายนี่ไปตึงปลุกนะกูบอกไว้ก่อนจะบอกอาจารย์ครับถ้าแกปลุกจะปลุกไปโดยไม่ได้ลืมตาว่าพวกนี้บ้าเลย บ้าเม็ดเรา แล้วเราบ้าใส่ไม่ว่าแกว่าจ้าจิตละ อ๋อ เมียกูโกกันแล้ว ก็ปนีกันนั้น มึงไม่อันปลุก ก็ปนีเรามีวิธีการไรบ้างเดี๋ยวทำให้แกตื่นโดยที่ว่าเราไม่ใจปลุกแก นี่มึงกินแล้วว่าถ้ากลับไปบ้านนี่ก็บ้านแล้วก็ต่อเจ้าว่างอีเจ็ดอ่านเจ็ดยางกับวันเถียงเหลาชายเหลาแต่ตุลาเรามันร้อนเกินเปลือถ้าเราจ้าคนอื่นนี่เอาเจ้า เรามาทำไม่ได้สักสิ่งสักอย่างคือเราทำกันแต่เราไม่ใช่ปลุกแก ยกตัวอย่างว่าเช่นว่ากูนั้น ต้องการนี่กินนั่นแหละลูกหมวงแต่กูไม่อ่านก้อไม่อ่านก้อยแต่กูจัดลูกท้อแต่มันรู้ไปตั้งปลายหมวงหมวงเลื่อนกันก็ไม่ได้ทำเรือ จังนี้ทำเพื่อเรามานั่งคุยชนหน้ากันหน่อยนะมึงอย่างไรเหล่ากูกูอย่างไรเหล่ามึงถ้าแกตื่นขึ้นเองก็เราไม่ใช่ปลุกแกใช่ไหมเรามานั่งรอแกแต่เราเหล่ากันดังๆมานั่นแหละ ตอนนี้เราจุดลูกตัดทำรูปยาเอง กูไม่เรื่องไรเหล่านี่ ถ้าคุยเหล่ามึงฟังเองเนี่ยชีวิตกูแหละนี่เรื่องนุกกันไอ้หนุ่ยว่าป้าเอ้เราแต่เล็กเอียดมันนุกในเรื่องครอบครัวเราไม่ใช่โอ้ จะไม่ลืมมึงรู้แล้วยายหนุ่ยว่ายากวนคือโดรา อย่ามึงมันโดรา แม่กูลอย คณี ปอกูหลีกเอง โปกูลำตัด วันนี้จูจิ้นรวมศิลปินเนอะ ข้ามีคนแต่แรกไอ้หนุ่ย ไอ้ยะร้อยเรื่องหนังอันแหละ เลยกูเรื่องเพื่อนกวางไม่ถึงกูไม่ได้แรงหอกเลยนี่เด็กไม่รู้ใจ กูชอบแรงนี่ อันวันนั้นนั่นไม่แต่กูนั่งรถไปลาด ข้างหน้าเขาแล่งเรื่องเพื่อนกูกวางเพลินกันแล้วพอแล่ลงรถ กูปอนใจลงไป7 บาทเบียร์ เดินลับแก่ตาย ไปเลยนั่งกวางเรื่องเพื่อน แล้วก็นั่งแรงคนเดียวนี่ แล้วก็แรงเปลือเปิดวิทยุยกว่าโล ตึงอันนี้ดังอันแหละ คนแต่แรกไอ้หนุ่ยมึงเชื่อไหมถ้าเขาวิร้อนเคยเห็นเขาจะร้อนด้วยบทกลอนยากูดูราถ้าแกร้อนเคยไอ้เตงโลกเบ้ายามานี่ไวไว นี่และมานี่ไวลงใต้ตุ้นตะโลกและไปลวงมาเคยมาเคยและไปลวงถึงกูกะล้านดูรา แต่แล้วกว่ากูไม่โจลวงและกูจ้ากลัวอะไรกลัวอะไร และกูจ้า ถ้ามึงไม่หลวงกูไม่ให้กินแกงก้อยอย่าว่าเราเล่นแบบนั้นเลยเป็นกรอนเม็ดเป็นกรอนเม็ด ตึงวันนั้นบังเอิญเลยไอ้ยานกเรือนี่หนังงันแหละ ไอ้นุกนี่นะเต็งกวางเรื่องเปื่อนนุกอีตายนี่ นี่เลยกูชอบอีตายแล้วเมียกูถ้าพอได้รู้เรื่องเปื่อนแล้วมันดีใจเด้ เวลากูไปลาทันทีเดี๋ยวกูลืมเม็ดนี่กล้องเลยมาตึงด่าเลยให้ไปเจอเคยไม่ได้เคยไปทำไรอะว่าดิน้องเอ้ยอย่าเบแต่ว่านี่ไปกว้างเขาด่ากันเด็กกิ่วรอด ยกขึ้นพุทธเคยลาวอะพี่นุ้ยที่เรานั่งแรงเรื่องเปื่อนลืมบุ้งก้าวที่เดือนโลกตายร่องเรา รอยและเรื่องเพื่อนกันลืมบุ้งก้าวนี่นุก แล้วมึงไม่เห็นหรือแม่กูกับแม่ยายกู ก็ไปเก็บข้าวในหน้าแหละตึงก้องกูที่ได้กับเมียนเพราะว่าโบดเขาแลกเรื่องเพื่อนแล้วเขารักกันนั้นมายกให้ได้เขาหนังแรงก็เก็บข้าวปรางแลกเรื่องเพื่อนปรางเก็บปรางมัดเลี้ยงตังเก็บปราง มึงเชื่อไหมแต่กูตามปอบไปออกบีนู่น ไปเปลือไปตามหน้าแกไปไม่รู้หน้าค่อยเดี๋ยวหน้าค่อยไหมนี่ โรเกตว่าไม่ละร่วงข้าวมันเหมือนกันนี่หมดบิ่งนูกำปวดหน้าไปบิ่งนี่เอ้ยตัวหันได้กันแล้วแล้ว กูรู้แล้วเนอะอ๋อรอตังเบอกันแม่เราเอง แจ้งว่าตามเราก็ไม่ใช่ได้ว่าเก็บหมัดเลี้ยงเก็บหมัดเลี้ยงเราตามไปเดือนเลือแล้วยังเก็บอยู่หน้าเขาบีนู่น โรรุงโรกรรมไม่ใจตากัน คือถึงเรื่องมึงมันเพื่อหนังงั้นดาว ตอนนี้ก็วันที่มันเกิดเหตุการณ์ย่อยในวันนั้นนั้นยากูนั่นแกนั่นเป็นคนทำบุญเป็นคนที่ใจกุศลแต่ว่าแกเป็นคนนักเศรษฐกิจถ้าไปไหนแกไม่ไปเปล่าถ้าไปลาดแกกิ้วหยอดระรวงไปกันดีข้าวมัดเดียมัด ไปวัดแกกิ้วกล้วยไปตีเสียวีไปค่าย เสร็จแล้ววันนั้นแกเอากล้วยใส่กระนับเสร็จเรียบร้อยแกไปอาบน้ำแล้วไปวัดตาตัวแต่งตัวตาแปรงนี่แหละกูหลักกินกล้วยแกจะวี่นี่ จึงไงเนี่ยถึงแม่กูว่านุ่งข้าวในครัวปอนใต้หน้าโปนนอนนั้นนั่งชื่อพระปอยเรื่องนางมานี่อยู่ ไม่พระปอยเรื่องนางมานี่ มึงอย่าเหลาออกนะเดี๋ยวกูไปเหลาเมียไม่โตกแล้วได้ตายเหลาแล้วกู ใช่ เมียกูถ้าพอรู้เรื่องเพื่อนไม่รอดแล้วมันใกล้ทันทีเลย งั้นวันนั้นจริงจริงกูบอกไม่กูจำไม่ได้นี่ แต่เขา ตามกันแต่หนูจือปลื้มเมียกูนอนเจ็บปวดหัวรุงกินยาใจที่ป้าตรองว่าไงรุง เฮ้ยเจ็บปวดหัวมันเยอะได้ป้าเม็ดนี่มันโรเรื่องเพื่อนไม่รอด ชอบจริงนี่บ้านเราถ้าโรเรื่องเพื่อนไม่ได้แรงกับโรเรื่องเพื่อนไม่รอดเจ็บปวดตายเลย ถึงมันคือแล้วหนังงานแล้ว คันนี้ก็ พอกูหลักกินกล้วยยาแกขึ้นมาตึงเห็นแล้วแกว่าแม่กูมันพอได้รู้แล้วว่ากูนั้นเป็นคนแต่ว่าเก้แต่ได้ไม่ร้อนมานั้นแล้วก็แกด่าแต่ว่าด่าเป็นกรอนโรรา ซึ่งแม่มึงอยู่ไหนว่าอยู่ในครัวอุ้งข้าวละ จึงขึ้นเปลือ โอ้ว่าโอ้ โอ้ ไม่รู้น้องเออว่าเด็กไร อ่อนเด้ไม่รู้เด็กไร มันหลักกินกล้วยก้อยแล้วเรียงหนึ่งวี ไอ้เด็กกล้วยก้อยนูนำว่าไอ้ตัวนี้จัดมากินแต่กล้วยงอม พอปนันปั๊บแม่กูดังวิ่งเรียงช่วยห้างแมวเวี่ยงขึ้นปลายเปล่าดังแป้ว แมวร้องดังแป้วได้ยินถึงเราแล้วเด็กเออป่ะ วันนั้นเราว่ากว่าไรหลันดังแควกันแล้วแมวเดินสู้แล้วกัน จึงอันนี้จังเราเร็วๆแต่กูรู้เรื่องเพื่อนไม่ติดต่อจะมาด้วยหนังหันแล้ว ปิดไงแล้วกูกันมั้ย ตึงแม่กูแกร้องเหรอ อันนี้แกไม่พอใจแต่แม่พวกว่าปนักกลวยวี่แหละครับล้านต่างคนแกไก่แรงตรงๆว่าแม่แต่อย่านักแรงกับมันเครียดศิลปินเพราะแกร้องถึงแกว่าเพื่อแกว่าเป็นร้องเต็งมึงอย่าหลายทุกเดียวกูไปลาดกูอิ่มเบียร์ก็เจอแทบอัดเรื่องเพื่อนนักมวลนี่ป้า ลงตุ้นเจอแทบกูชอบนะ เฮ้ยมึงเจอมาเต็งข้าวปลาหุ่มแป้งอีตายปลาดุกโล70ปลากดโล80ข้าวเดียวกินกับเรื่องเปือนบายนี่ กินเปลืออุ้งข้าวแจ๊ดกดได้จ้ามาหนังแรงเรื่องคนนั้นแรงนึกกินเปลือนนี่ วันนั้นเมียกูหนังแรงเรื่องเปือนกินข้าวกับมั่งตายแล้วกูใกล้ลาวว่าพี่นุ้ยเดี๋ยวว่าเขาด่ากันเยอะใกล้ลาวว่าไปลวงข้าวปิดลวงเอาปุ๋ยกินก็แก่ตาย เฮ้ยชอบมันอยู่แก่กันแหละ ถึงมันพูดแล้วถึงนางงั้นจ้ะ คราวนี้ก็แม่แกก็ว่าเป็นร้อยเลยว่าเป็นร้อยเพื่อการที่ว่าให้ยากูได้สำนึกเนี่ย ยังว่าเพื่อ โอมาตันยองนะยองมึงละน้อง โอมาตันยองนะยองมึงละน้องอยู่ยังตอนรวย ยังตอนรวยลานไฟปลิดกินกล้วยมารองให้คนช่วยหรืออีแก่ หรืออีแก่ กล้วยพวงวีเดียวเปรียกด้วยวีเดียวกล้วยวีเดียวมาต้องเที่ยงเกี่ยวไม่เหมือนพ่อแม่ ไม่เหมือนพ่อแม่มาร้องคนช่วยเลยแกถ้าไม่ใจแม่ต้องตบกัน ถ้าไม่ใจแม่นาตบกัน ว่าถ้าไม่ใจแม่นาตบกันเดิน นั่นเอานั่นเลยอย่ากูวีกล้วยปลื้มตั้งเลย ใช่ช่วยมากันนับแต่หมอแกแต่งเก้เลย แต่งก้อยแต่งแม่กูเลย อียะนุกเปลือกกูตาโรเลยกูไปเลยตึงใกล้อะกูแกล้งนะก็ ชอบแรงนี่กูไปแล่เรื่องเพื่อนอันนั้นเงินมาถึงมานี่มันบลนกันอยู่กลางใจชวนกู เฮ้ยมันปีนเมียอยู่กูจัดเดี๋ยวกูจอบจึงไอ้ตัวโป้มันปีนไม่เป็นมาเถอะจึงไอ้ตัวเมียนู้ก็ยืนโป้แล้วจึงก็ขึ้นปลาหัวกูยางเจ้พื้นมาได้สักปลอก เฮ้ยว่าไงแหละมาปีนเตะพิตุงแม็กนี่ หนูปีนขึ้นปลาหัวจึงอันนี้กูตาแลปลวมปลวมเตมาก้าวลอดรอดมา ง่ายกว่าเจ๊โจ้ได้อย่างเบาก็เลยไม่ลงในตุ้งนักแตดนะ โอ้ขับรถไปลาดโอ้ นั่นไม่ลาดยางชวนลาดยางแล้วนะวะ โกมาโกมา ใช่กูว่าไงแน่ว่ามันปีนกันได้ต่อได้ นี่ยุ่งไม่ได้เป็นดูมจึงกูไปจับตัวโป้กูยุ่งกันเรื่องเพื่อนนะ ว่าได้นี่ขึ้นแบบนี้แบบนี้ นั่นไม่ใช่ อะไรวะก็บอกกูได้แยบกาวแก้ม จึงมันพูดแล้วมันนี่เร็วๆแต่จะมาด้วยแล้วล่ะอ๋อไม่เรื่องแล้วกูกันนะเลย พอแล้วนุกลันลาวอ๋อไม่ลาไม่ได้กูเรื่องเพื่อนโรไม่รอดใครตายแดมเนี่ย โอ้ คราวนี้ก็ยากูก็ช่วยมากันนับแล้วแกโกรธเลยว่าที่แม่ด่าแกว่า อีแกนั่นอีชวนตอบชวนตีก็เปลี่ยนจังว่าเลยกันเปลี่ยนเพื่อ